เอาละผมต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Top C4 นะครับผมโอเคผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเปิดพิมพ์เขียวครับผมว่าดูซิว่าในพิมพ์เขียวเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะครับผมที่อันนี้จริงเนี่ยพิมพ์เขียวมันก็จะมี เกรดของมันอยู่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระดับทั่วไปนะครับผมและนี่ก็จะเป็น ไม่ธรรมดาแล้วก็อันนี้เป็นระดับหายากนะครับผมอันนี้นะครับไอ้ระดับหายากเนี่ยมันไม่มี drop ตามพื้นที่ทั่วไปนะครับผมในอย่างไอ้พวกเนี้ยคือมันไม่มี drop นะครับผมซึ่งผมก็ไม่เคยเจอนะตั้งแต่เล่นมาถ้าใครเคยเจอก็เม้นบอกหน่อยแล้วกันแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่เคยเจอพวก พิมพ์เขียวระดับยากในแผนที่พวกนี้เลยนะครับผมส่วนมากก็จะเจอไอ้พวกนี้แหละเป็นทั่วไปแล้วก็ ไม่ธรรมดานะครับผมตามนี้ที่ผมเคยเจอบ่อยนะส่วนมากก็คือไอ้พวกนี้จะเจอบ่อยในแผนที่ทั่วไปเนี่ยที่เรามาฟาร์มในพื้นที่ต่างๆพวกนี้มันจะมีนะครับผมเนี่ยจะเจอไอ้พวกนี้บ่อยจะเจอแบบทั่วไปบ่อยนะครับผมส่วนไอ้ที่ไม่ธรรมดาเนี่ยผมก็จะเจอบ่อยตรงนี้ครับผมไอ้ค่ายโจรเนี่ยครับผมค่ายหินแล้วก็ค่ายฤดูหนาวนะครับผมก็จะเจอไอ้เนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยบ่อยนะครับ ก็ตามนี้คือความระดับความหายากมันก็ขึ้นอยู่กับเกรดของมันไอ้ระดับทั่วไปก็เจอง่ายหน่อยแล้วก็ไม่ธรรมดาก็จะเจอ ยากนิดนึงไม่ต้องไม่ยากมากแต่ก็พอหาได้นะครับผมแต่อันนี้ก็คือจะยากมากก็จะได้จากพวกอีเวนต์หรืออะไรพวกนี้เป็นหลักนะครับผมตามนี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรซึ่งไอพิมพ์เขียวพวกนี้มันไม่ได้มีที่ฟาร์มตายตัวนะครับผมมันไม่ได้แบบไปถึงแล้วเจอ 100% เลยแต่ว่ามันจะสุ่ม drop ในแต่ละที่นะครับผมแล้วก็โอกาส drop ของไอ พิมพ์เขียวอันเนี้ยระดับทั่วไปเนี่ยก็จะเจอง่าย ง่ายมากเหมือนกันนะครับผมไปฟาร์ม10 ครั้งเจอ 8-9 ครั้งนะครับผมที่ต้องเจอแล้วมันจะอยู่ในกล่องนะครับผมเวลาเราไปฟาร์มแผนที่เนี่ยมันจะมีกล่องให้เราใช่ไหมเราก็ไปเปิดกล่องนะครับผมมันก็จะมีมาให้ โอเคมาเดี๋ยวมาลองเปิดกันเลยอันที่จริงก็มันจะมีที่ขายให้ด้วยนะเดี๋ยวผมพาดูก่อนดีกว่าที่ขายนะครับในตัวเมืองนี่แหละ มันอยู่กับคนที่ขายหนังสือ re skill นะครับผม มา มันอยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะมี คนแก่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เดินมาหน่อย นี่ตรงนี้ครับผมนี่ก็จะมีพิมพ์เขียวขายให้เราด้วยนะครับผมก็จะเป็นระดับไม่ธรรมดาแล้วก็หายากนะครับผมก็อันหายากนี่ก็250นะครับผมแล้วก็อันทั่วไปไม่ธรรมดาเนี่ยก็จะอันละ50นะครับผมเราสามารถเอาพิมพ์เขียวระดับทั่วไปเนี่ยมาแลกได้นะครับผมมันจะมีขึ้นคำว่าค้าขายไหมผมมี20อันผมก็แลกได้2อันนะครับผมแล้วผมก็จะได้ไม่ธรรมดามา2อันนะครับแล้วเราก็สามารถเอาอันไม่ธรรมดาเนี่ยมาแลกกับอันหายากได้ก็ใช้จำนวน20อันเหมือนกันนะครับผมซึ่งผมจะไม่แลกแล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ผมว่าเสียงมันดังไปป่ะเดี๋ยววิ่งออกนอกแมปก่อนดีกว่ามั้ง อ่ะ มาเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดเลยแล้วกันนะครับผมมาสุ่มกันเลย โอ้โคตรกาก บางทีแล้วก็มันจะสุ่มได้ไอ้พวก ถ้ามันได้ของเดิมๆซ้ำๆเนี่ยมันก็จะบวกค่าความเสียหายค่าคงทนเพิ่มให้นะผมก็ความเสียหายก็จะบวกเพิ่มให้อย่างอันเนี้ยไอหอกอันเนี้ยถ้าเราไป craft เองใช่ไหมมันก็จะได้ damage แค่210นะครับผมบวกกับ16ก็เป็น226นะครับผมก็จะ บวก พลังโจมตีขึ้นให้นะครับผมบวกความเสียหายนะครับ ถ้าเป็นเสื้อผ้าก็จะบวกพลังป้องกันเพิ่มเห็นไหมอย่างนี้นะครับผม นี่ตามนี้ ว้าวไม่ธรรมดา สุ่มไปเรื่อยบางทีมันก็จะมีของที่แบบระดับไม่ธรรมดาหรือว่าหายากด้วยนะ เนี่ย นี่ อาวุธ ธนูแก เหมือนผมเคยเปิดเจอไอ้พวก นี่ระดับนี้เลยนะครับผมเสื้อผ้านะครับ โอ้ ค้อนว่ะ นี่ บวกค่าพลังป้องกันหมวกทั่วไป ใจจริงผมก็อยากจะแบบ หาพวกพิมพ์เขียวไอ้ระดับยากกับระดับทั่วไปให้มันเยอะก่อนแล้วก็มาเปิดให้ดูนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะว้าวไม่ธรรมดาว่ะ ผมก็เลยแบบมาเปิดเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าจะให้ผมไปซื้อมาเปิดให้อย่างเงี้ยมันก็เปลืองตังค์ไงเพราะว่าผมต้องเก็บตังค์ไว้สร้างแคนด้วยนะ หลังจากสร้างแคนขึ้นแล้วก็คงจะได้ง่ายกว่าเยอะโอ้ว้าว อันนี้ไม่บวกเพิ่มถ้าเป็นกระเป๋าก็คือจะไม่บวกอะไรเพิ่มนะโอ้โหน่าเสียดายก็ถือว่าเราเสียฟรีดีกันนะ เพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าอาวุธแต่ละอย่างมันก็จะเพิ่ม EXP ขึ้นด้วยเหรอถ้าเกิดเราใช้อาวุธชิ้นนั้นๆนะ อย่างนี้ถ้าเกิด มันจะเพิ่มค่า EXP 344เหรอว้าว เปิดไปเรื่อยๆอันนี้บวกค่าพลังป้องกันเพิ่มขึ้น สวย นี่ปืนพก เสื้อผ้าระดับ2โอ้ชุดกางเกง กระเป๋าโอเคมาระดับต่อไปก็จะเป็นระดับไม่ธรรมดานะครับผมมาดูซิว่าได้อะไรบ้าง โอ้ ปืน ได้ของซ้ำถืออ๋อ โอ้ยอันนี้ก็บวกอันนี้ผมปืนก็บอกเนี่ยผมยังสร้างไม่ได้นะผมยัง craft ไม่ได้ถ้าเกิด damage มันดันขึ้นไปถึง1,000นี่ถือว่าแจ่มเลยนะเนี่ย ก็ต้องไล่เปิดไปเรื่อยๆผมโอ้จะเพิ่มค่า EXP 6,880 เลยเหรอถ้าเราใช้ปืนกระบอกนี้สังหารคนใช่ไหม แบบสังหารศัตรูเงี้ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะน่าจะเป็นแบบนั้นนะถ้าใช้ปืนกระบอกนี้ในการกำจัดศัตรูเราก็จะได้ค่า XP เพิ่มขึ้นใช่ไหม เจ๋งว่าเจ๋งเจ๋ง ฟาร์ม XP ได้รัวๆเลยซึ่งผมคิดว่ามันจะมีอะไรที่ ลึกลึกกว่านั้นนะคือแบบอย่างเช่นเสื้อผ้าเงี้ยมันก็จะมีมันก็จะเสื้อผ้าบางอย่างอย่างงี้มันก็จะมี ค่าซ่อนพรางความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นมันก็จะมี buff ให้เราด้วยนะเสื้อผ้าแบบระดับหายากหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะมี buff ให้เราด้วยนะครับผม ก็หาจัดเซตดีๆแล้วกันนะครับผมก็จะได้เพิ่ม buff ให้กับตัวละครของเราในการฟาร์มด้วยนะ เปิดไปเรื่อย โอ้ ได้หมวก รองเท้า โอ้เป็นคนไม่ค่อยมีดวงในเรื่องการเสี่ยงดวงเลยผมอะ ชึบกระเป๋า เปิดเจอกระเป๋าถือว่าเป็นอะไรที่สวยสุดแล้วเพราะมันไม่บวกค่าอะไรเอ้ยไอ้นี่บวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผมบวกอีก4โอ้โหบวกโคตรเยอะบวกอีก47เนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็น600แล้วมั้งปืนผมเนี่ยถ้าผมไป craft ที่โต๊ะใหม่นะคืออาวุธที่เรา craft มาแล้วเนี่ยมันจะไม่บวกเพิ่มนะอันนี้ของผม damage 572ใช่ไหม ผมมีติดตัวอยู่ในกระเป๋านะเดี๋ยวมาดูกัน อันเนี้ยเนี่ยปืนกระบอกเนี้ยนะครับผมตอนนี้มันก็ damage 525อยู่นะครับผมถ้าเกิดผมไป craft ใหม่เนี่ยมันก็จะ damage สูงขึ้นกว่าเดิมนะจากมันจะไม่มันเราต้อง craft ใหม่เท่านั้นนะอันที่มีอยู่แล้วก็เดี๋ยวผมไป craft ใหม่ดีกว่าอันนี้ก็ใช้พังไปเลยแล้วค่อย craft ใหม่นะครับ เจ๋งเจ๋ง บวกกางเกงโอเคมาดูระดับหายากกันมีอันเดียวนะครับผมดูซิมันจะได้อะไรให้เราบ้างนะครับผมระดับหายากขอเป็นอาวุธดีกว่านะครับมา เริ่ม เยดเค ได้อาวุธจริงด้วยเฮ้ยเจ๋งว่าอันนี้ไออาวุธอันนี้ผมยัง ไม่มีให้ craft นะอาวุธชิ้นเนี้ยยังไม่มีให้ craft เลยนะครับผมซึ่งผมได้มาใหม่ว่ะ ดูความของอันนี้เอาดิ หายากความเสียหาย800บวกความเสียหายอีก74นะครับผมความไวโจมตีก็คือ91นะครับผมระยะโจมตี 1.7 ความคงทน200นะครับผมแล้วก็ สร้างความเสียหาย150วงเล็บบวก50นะครับผม หน่วยเป็นจำนวน3วิ ก็คือเหมือนแบบแทงไปแล้วมันจะตกเลือดนะครับผมเหมือนกับไอ้มีดสั้นของเรานั่นแหละนะครับผมแล้วก็ 15% บวก อีก 5% โอกาสในการโจมตี critical เย็ดเดียวมี critical ด้วยว่ะ แล้วก็เลเวลพิมพ์เขียว2แล้วก็สร้างได้ที่โต๊ะ ตีเหล็กเลเวล5นะครับผมโต๊ะตีเหล็กผมเป็นเลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นเลเวล5แล้วมั้งเดี๋ยวไปตีได้แต่ดูท่าทรัพยากรคงยังไม่มีนะฮะแล้วก็บวก EXP 2,752 ค่า XP นะครับผม อุ้ยเจ๋งว่า น่าจะ craft อันนี้ใช้ได้อยู่ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้ครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยที่หายไปหลายวันเลยนะครับผมเพราะช่วงนี้งานที่ผมทำเนี่ยมันยุ่งมากๆเลยไม่มีเวลาอัดคลิปแล้วก็บวกกับผมเนี่ยกำลังฟาร์มของเพื่ออัปเกรดบ้านอยู่ตอนนี้บ้านผมก็เป็นระดับ 3 แล้วนะครับผมกำลังไปฟาร์มหินอยู่นะครับผมฟาร์มหินแล้วก็ฟาร์มไม้โอ๊กฟาร์มแร่ดีบุกเพื่อมาทำเป็นตะปูแล้วก็อัปเกรดบ้านนะครับผมก็ตามนี้ก็ บวกกับผมเนี่ยเป็นสายฟรีด้วยก็เลยแบบ Energy ในแต่ละวันเนี่ยก็มีทำน้อยนะมีให้ใช้น้อยนะครับผมก็ต้องเก็บตังค์ด้วยทำภารกิจรายวันเพื่อไปเก็บเงินมาสร้าง clan แล้วก็อัปเกรดบ้านช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็จะวน loop อยู่อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนสะพานเนี่ยที่จริงแล้วผมอยากจะเปิดเลยนะผมอยากใจผมตอนนี้ผมอยากจะเปิดฝั่งนี้แล้วแหละ แดนนี้แล้วแต่ว่าที่ผมยังทำไม่ได้ก็คือว่าเราต้องมาหาไอ้คนคนนี้ครับผม มันจะมีคนที่ให้เราทำภารกิจกับเขาอยู่แล้วเขาจะให้ถังยางเรามานะครับผมซึ่งเราต้องไปที่ ค่ายชาวอินเดียแดงนะครับผมเพื่อไปสุ่มแหวนมาให้เขานะครับผมนี่เขาจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คนคนนี้นะครับผมภารกิจที่เขาให้เราทำคือเปิดเส้นทางสู่เผ่าอินเดียแดงนะครับผมสร้างเครื่องรางที่มีมนต์ขลังบวก5แล้วก็คืนให้กับแซมสันในเรเวอร์ตันนะครับผมซึ่งไอ้ quest เนี้ยมันต้องใช้เงินในการสุ่มนะครับผมเงินที่เราได้เนี่ยจากตรงเนี้ยซึ่งมันต้องสุ่มแหวนเหมือนคือการตีบวกแหวนนั่นแหละแล้วการตีบวกแหวนเนี่ยมันต้องใช้เงินในการตีบวกเพื่อให้เราได้บวก5ขึ้นมานะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากๆถ้าเกิดผมทำเนี่ยไอ้เงินที่ผมมี 2,000 เนี่ยผมบอกเลยไม่พอแน่ๆนะครับผมก็เลยแบบ เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมรอแบบสร้าง clan เสร็จแล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับผมเพราะว่าการเก็บเงินสร้าง clan เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากแล้วก็การที่เราตีแหวนให้เป็นบวก5เนี่ยมันไม่ได้การันตี 100% นะครับผมซึ่งมันก็อาจจะแตกได้ซึ่งมันไม่คุ้มถ้าผมจะไปทำเนี่ยมันจะเสียเวลามากเลยนะครับผมก็ ไอเรื่องของการสร้างสะพานก็เอาไว้ก่อนแล้วกันผมก็จะในช่วงระหว่างนี้เราก็จะได้เตรียมตัวในการไปบุกฝั่งนู้นด้วยนะครับผมก็จะได้แบบฟาร์มของไว้เยอะ โอเคครับผมก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกแนะนำผู้เล่นมือใหม่นะครับผมส่วนใครที่แบบไปฟาร์มแล้วเจอปลาพวกนี้มาให้แนะนำให้เก็บปลาไว้นะครับผมปลาที่เราจะใช้ในการทำไอปลาย่างอันนี้ได้เนี่ยมันจะเป็น แบบนี้ครับเดี๋ยวผมหาก่อนนะไม่รู้ว่าจะขึ้นให้ดูได้หรือเปล่านะ อยู่ไหนวะไอที่ ตวงตีเหล็กไม่ใช่ดิ นี่ครับผมมันต้องใช้ไอปลาอันนี้นะครับผมไอปลาตัวนี้นะครับซึ่งมันก็ยังมี drop ที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันอยู่แดนเหนือทะเลสาบแดนเหนือมันเป็นทะเลสาบแดนเหนือนะครับผมซึ่งมันต้องใช้ไอปลาตัวนี้ นะครับผมในการทำปลาย่างเพื่อเอามาให้กับคนซ่อมปืนครับผมนี่คนนี้นะครับผมซึ่งเราจะซ่อมได้แค่วันละครั้งเท่านั้นนะครับผมตอนนี้ผมทำให้ดูไม่ได้เพราะว่า เขายังไม่ให้ผมทำเพราะว่าผมทำไปแล้วยังไม่ครบกำหนดรีของเขานะครับผมมันยังไม่ reset นะครับผมก็เลยต้องรอไปก่อนมันซ่อมได้แค่ปืน ซ่อมได้แค่วันละครั้งซึ่งปืนที่ผมซ่อมไปก็จะมีประมาณนี้ครับผมนี่ทั้งหมดนี้คือผมใช้ปลาในการซ่อมแล้วก็ปืนแต่ละกระบอกเนี่ยจะใช้จำนวนปลาย่างไม่เหมือนกันนะครับผมก็อย่างกระบอกนี้ใช้10ตัวในการทำนะครับผมในการซ่อมกระบอกนี้ใช้5นะครับผมส่วนกระบอกนี้ก็ใช้10นะครับผมในการซ่อมแซมขึ้นอยู่กับ ความแรของปืนด้วยมั้งผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่านี่มันก็ไม่ได้แรมากด้วยเนี่ย ก็ตามนั้นแล้วกันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเขาแหละนะครับผมก็เป็นปืนพกก็น่าจะใช้น้อยหน่อยนะมั้ง นะครับผมก็สามารถเอาปืนมาซ่อมที่นี่ได้สำหรับใครที่แบบ มีปืนที่มัน damage สูงๆแต่ว่าไม่มีทรัพยากรในการซ่อมและต้องการใช้ปืนนี้ในการทำอีเวนต์หรือ quest ต่างๆนะครับผมก็สามารถเอาไอ้ปลาย่างพวกนี้มาซ่อมที่นี่ได้นะครับผมซ่อมได้แค่วันละครั้งเท่านั้นนะย้ำซ่อมได้แค่วันละ1ครั้งเท่านั้น นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะให้ประโยชน์อะไรกับเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้ แล้วก็มือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นไม่มากก็น้อยนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่รอชมและรับชมคลิปนี้จนจบนะครับผม